โก้เจ้าดังทาวอินทาวอ๋อเขาอยู่ทาวอิน
เอาไม้หอมแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วในวันพรุ่งนี้นะ
ทาวทุกคน
คะก็จะมี
Under Black นะฮะทุกคน
ตำบลหรือว่าจังหวัดของอยุธยาค่ะมาที่บูธของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเพิ่มด้วยค่ะบอส
ดูเมนู โปรโมทเต็มที่เพราะว่า เราจะชอบอะไรที่เข้มข้นแบบนี
บอกได้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยครับต้องรอติดตามเลยนะครับการ์ตูนครับ
้ นะฮะทุกคน
อยากพาการ์ตูนไปในส่วนเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ
ทาวอินทาวนะทุกคน
รังนก
นะฮะ
ผ้ามัดย้อมสบู่ไม้ไผ่จากธรรมชาติ 100%เลยครับ
นี่
ใช่แล้วค่ะโอ้โหแค่ได้ยินว่าเป็นสบู่จากไม้ไผ่นะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจสุดๆค่ะ
ไม่มีแน่นอนครับและหรือว่าแบบสบู่เหลวก็มีนะ
เสร็จหน้าที่พิธีกรไปแล้วเนี่ยสงสัยจูนต้องแวะไปที่บูธเพื่อไปดูสบู่ที่ทำจากไม้ไผ่
เขาจะ
เสื้อมัดย้อมเนี่ยหรือว่าเสื้อสีครามนะครับ
รอคิวกันแต่ว่า
จากจังหวัดสกลนครเนี่ย
ใครที่ชอบแนวชาเขียวก็มีนะ
โด่งดังไปถึงเลสเตอร์ซิตี้ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมศิลปะของ
ลาเต้มอคค่าเนี่ยนะฮะ ชาเขียวน่ากินอยู่เนาะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยใช่ไหม
ต้น
ใช่ไหมไม่ใช่ก็เป็นแนวแบบว่า
เรียกได้ว่าน่าสนใจ มาก
Green Tea X Cocoa จ้ะ
ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ได้อันดับหนึ่งอีกด้วย
รูปเขาเหมือนกับเป็น นั่นเลย
เศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร
เหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรเฉาก๊วยอ่ะแต่จริงๆมันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งหรือเปล่า
เป็นของสถาบัน
ใช่ไหมฮะมันเข้มข้นไงฮะ
วิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงซึ่งในวันนี้นะคะเขาก็ได้นำ
นะ
ราชบุรีด้วยนะครับ
อ่ะ เราจะกลับโฮสเทลแล้วนะ
ใช่แล้วล่ะค่ะซึ่งตัวอย่าง
Black Jack
ผลิตภัณฑ์ที่พวกเขานำมานะคะก็จะมีตั้งแต่
Under Black ไม่ใช่ Black Jack Under Black นะฮะ
สบู่แชมพูครีมนวดผมกระถางต้นไม้ที่ทำจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินั่นก็คือสับปะรดนั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่ากระถางต้นไม้ที่
เราจะเดินกลับโฮสเทล นะ จริงๆน่าจะหนาวเนาะ ช่วงนี้บังเอิญมันหนาวหมดไปพอดีเลยทุกคนมันจัดในช่วงว่าก่อนวาเลนไทน์นะฮะถ้าเกิดจัดก่อนหน้านี้นี่ก็คงได้ใส่เสื้อกันหนาวนะฮะทุกคน ว่าไหม ไม่เป็นไร มันก็ช่วงนี้แหละไม่ร้อนมากกำลังต้นร้อนใช่ไหม ปลายหนาวต้นร้อนแต่ทุกคนอ่ะใครมาเดินเกษตรแฟร์ใครจะทำบุญวัดพระพุทธบาทน้ำพุ ก็ได้บุญไปนะทุกคนได้ทำความดีไป นะฮะ เดินยังไม่ถึงครึ่งเลยทุกคน ก็ คุ้มแล้วล่ะนะฮะ ได้เคบับ อร่อยอร่อยแซ่บๆนะฮะได้ทานอาหารอร่อยอร่อยเราก็เลือกเอา นะฮะใครจะทานแต่ว่าเขาไม่มีเสื้อผ้าขายเหมือนกับงานแฟร์ทั่วไปเนาะ ถ้าเกิดงานวัดทั่วไปจะมีเสื้อผ้าเสื้อยืดอะไรประมาณอย่างเงี้ยมีปลาเป้ามันจะดูเหมือนเป็นงานวัดไงแต่อันนี้มันเหมือนเป็นงานแฟร์ดูเข้ามาแบบว่าเหมือนกับเป็นวัยรุ่นหน่อยประมาณอย่างเงี้ยเนาะ วัยรุ่นวัยทำงาน เนี่ยหมูอบโอ่งทุกคน นะฮะ โอ้ย คนเยอะมากไม่ต้องพูดถึง ดูเอาเองยำหอยแครงหอยนางรมก็มานะฮะมาหมดเลยอะ โอกาสในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกันนะฮะ งั้น ฝากไว้ สำหรับคลิปนี้เนาะเอามาฝากกันทยอยลงกันนะครับทุกคนแล้วอย่าลืมเข้ามาชมกันนะครับ ขนมถ้วยก็มาเนี่ยขนมถ้วย เดี๋ยวเราโพสต์เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเมมจะเต็มแล้วเรา หยุดคลิปนี้ไว้สั้นๆ